ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนึงครับ ในรายเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ เป็นไง ใครอัปเดตไม่ทันบ้าง แต่เราอัพทันเดอร์นะครับอ่ะวันนี้นะครับเป็นตัวละครใหม่ ไม่ใหม่หรอกก็เป็นตัวละครหน้าเก่าที่โดนเอามาเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ นั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่า Immortal Six นะครับ จากหนุ่มแว่นเป็นหนุ่มน้อยหน้าหวานเชียร์ความสามารถก็คือดู max ก่อนฉันจะกด max ไหมกด max กด max นะครับ เมื่อก่อสร้างนะครับ 90%นะครับที่จะติดตั้งป้ายก่อสร้างเนาะโดยป้ายก่อสร้างนี้เนี่ยมันจะอยู่ ติดกัน สองช่องหน้าหลังเนาะแล้วก็ถ้าตัวเราเองไปตกก็จะทำการอัปเกรดเป็น จ่ายค่าผ่านทางแล้วก็อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์กเนาะส่วน ถ้าเกิดว่า อะไรนะถ้าเกิดว่า ฝั่งตรงข้ามไปตกก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนาะแล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับ 50%ย้ายภายในแถวเนาะแล้วก็เมื่อฝั่งตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์ค2ครั้งขึ้นไปมีโอกาส 40% นะครับที่จะขังคุกฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ ความสามารถที่2นะครับทุกการทอยลูกเต๋านะครับ 45% ชาร์จซูเปอร์โลเนาะสูงสุด2ขั้นเมื่อไม่แสดงผลเติบโตทีละ 15% แล้วก็เมื่อจบ turn จะทำการทอยลูกเต๋าเพิ่มได้อีก1ครั้งและสุดท้าย 90% ที่จะป้องกันการซื้อต่อของฝั่งตรงข้าม2ครั้ง เอาทองมาพวกเธอ จะบอกว่า ในยุคนี้นะถ้าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการขโมยเงินนะหรือว่าไม่ได้ว่าแบบว่าชาร์จโลได้แบบเยอะๆนะ ไม่ต้องหาพวกเธอเอามาก็ เก็บสะสมอย่างเดียวอ่ะคือนะ ไปเล่นตัว meta ดีกว่านะครับอ่ะ โดยวิธีการตามหานะครับเราจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่าดาวน์โหลดสำเร็จ 100% เนาะ5ใบนะครับมาแลกเป็น Evo Immortal Seed หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากได้ก็สามารถเอามาเป็น Immortal Genie ก็ได้เนาะตัวตีบอลที่ดีหรือจะเลือกมาเป็น Immortal Mimion ก็ได้ถึงแม้ว่าน้องจะตกยุคตกสมัยไปแล้วก็ตามนะครับอ่ะ ต่อมาวิธีการหาการ์ด100เนาะเราจะต้องหาโหลด70โหลด20แล้วก็ดาวน์โหลด 10% นะครับอย่างละ2ใบเนาะมาแลกเป็น S 1ใบแต่สมน้ำหน้าคุณสมนาคุณพิเศษนะครับถ้าใครมี Immortal มีเมียนหรือ Immortal Gina นะครับสามารถเติมเงินเนาะแต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่น่าจะ350ไม่ก็179เนาะเพื่อซื้อบัตร Immortal Mimion X Immortal Sid เนาะแล้วแลกเป็น Immortal Sid ได้เลยส่วนนี้จะเป็น Immortal Genie X Immortal Sid เพราะฉะนั้นใครมีมีเมียนซื้อมีเมียนถ้าจะอยากได้ใครมีจินนี่ซื้อจินนี่อย่าซื้อสลับเด้อซื้อสลับ ทำอะไรไม่ได้เด้อ ส่วน ลำดับต่อมา GM รู้อยู่แล้วว่า ตัวนี้คงไม่มีใครหาก็เลยเอาอัญมณี Immortal Sid มาให้เนาะก็เป็นอัญมณีบวก8ทุกค่าสถานะเลยนะครับ ก็ ถ้าใครคิดว่าอยากได้อัญมณีไปใส่ให้เดทก็ ใส่ได้ไหม เดาว่าใส่ได้เนาะใส่ได้น่าจะใส่ได้แหละเออนะครับ นอกจาก Immortal Sid แล้วก็ยังมีตัวละครที่ฮอตฮิตอย่างอเลนนะครับ กลับมาว้าวมีรูปป้องกันการทาสีด้วย แล้วก็ ใครมีเอลินก็รับการดาวน์โหลด 100%ไปเลย 1 ชิ้นนะครับแต่ว่าอีโวเอลินจะใช้การ์ด6ใบเนาะเรามีแล้ว รับมา1ชิ้นแล้วทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะไม่รับดีกว่าต่อมาเป็นอีเวนต์เพชรแมวน้ำเนาะ login 4วันเล่น1รอบเนาะก็จะ วิมีอัญมณีของซิดด้วยหรอไหนดูซิโอ้ย 70% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเธอเยอะมาก แต่ เดท ทอยผ่าน2รอบ ก็ ซิดก็แทบจะโดนเตะแล้วปะ เออ นะ เก็บไว้เก็บไว้เผื่อดีนะครับสะสมแมวน้ำเนาะครบ เท่าไหร่ครบ15อันแรกเป็น เอฟเฟกต์ buff ป้องกันขโมย marble 1วันเนาะ16อันแรกได้เป็นอัญมณีของซิดและก็สุดท้ายก็จะเป็น pack card ตัวละครเนาะว้าว มีหมดแล้วอะ <laughs> มีหมดแล้วอะนะครับแต่ถ้าไม่อยากได้นะครับก็สามารถสะสมแมวน้ำ10อันนะครับมาแลกเป็นเพชร 1,000 เพชรก็ได้เนาะหรือว่าจะแลกเป็น rune ก็ได้ แลกเพชรดีกว่าเนาะยังไงเพชรก็คือคุ้มที่สุดแต่ทุกครั้งที่สะสมได้นะครับก็จะได้แพ็คสติกเกอร์ด้วยเนาะก็เก็บสะสมสติกเกอร์ก็ดีเนาะรางวัลพิเศษของเด็กก็ยังอยู่เนาะแต่ของเรารับไปแล้วเนาะก็จะไม่ขึ้น เล่นหนึ่งรอบอย่าลืมแมวน้ำนะเมียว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 แมวน้ำแมวน้ำไม่ได้ร้องเมียวหรอ อ่ะ ต่อมาที่น่าสนใจก็คือ flash sale นะครับเป็นลดครั้งราคาครั้งยิ่งใหญ่เนาะ300เพชรก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย 35,500นะครับในราคา1,000ในราคา35บาทอันนี้คุ้มใครต้องการเพชรก็มาไอ้นี่ได้เนาะมาซื้อได้มีอะไรอีกดูร้านค้าลึกลับลึกลับหน่อยราคาลึกลับก็มีกรอบทะเล มีลดราคามี skill เนาะป้องกันขโมย marble ก็ซื้อได้นะครับ35บาทเนาะเผื่อใครจะไปลงลีกแต่เราลงหมดแล้วไงก็ไม่จำเป็นต้องลงแล้วก็มีอู้สุ่มแมวน้ำด้วย 1-5 เนี่ยอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่ อุ้ย7เลยเหรอ Immortal Minion 7เลยเหรอ ไม่อยากรู้ทำไม <laughs> Immortal Minion มันแพงอ่ะดูดิ อันเนี้ยแค่4เองนะหรือราคาผิดอันเนี้ย7เลยอ่ะมันควรจะเท่ากันป่ะ แล้วมีร้านค้าสติกเกอร์นะครับร้านค้าสติกเกอร์ อันนี้ได้3ดาวแน่นอนเนาะการันตี ลดครั้งยิ่งใหญ่ เฉยๆแล้วนะคะเอลีนก็มีที่กับให้หานะครับมี หูลด 40% แสงตำนานเอลีนลด 25% แล้วตอนฉันซื้อล่ะ พูดแล้วก็เหนื่อยใจจี้ไม่มีอะไรนะครับ อีเวนต์นี้นะครับบอกก่อนว่ามาเป็นในรูปแบบของแจ็คพอตนะครับแจ็คพอตเนาะสุ่มแบบ mega ก็จะได้ดีเนาะเรามาลองสุ่มกันดีกว่าเนาะแบบธรรมดา ปึ้ง โอ้ยมี5กุญแจด้วยเหรอ นึกว่ามันมีแค่1กุญแจอย่างเดียวอ๋อมีสิลืมโทษ ช่วงนี้เบลอมากทำคะแนนเด็กกับพวกเธอเบลอ ยิ่งทำยิ่งมึน ปึบอ่ะหมดแล้วนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะอ้อมีเที่ยวรอบโลกนะครับอย่าลืมมากดเที่ยวกันด้วยเนาะก็รับเพจรับอะไรตามไอ้นี่ไปนะครับก็ เดี๋ยวกดให้ดูก่อนปืด ปืดตึบ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็พูดไว้ยืดยาวแล้วก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บจุ๊บจุ๊บบุจุ๊บบุมะมะ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด